ถ้าขับรถเนี่ยเฮีย โอ้ยบนเขายิง
เพราะกับ เพราะกับเราเกือบตาย
Thank you เนี่ยนี่ยิงกู ไปหามึงเลย เอา เอาตังค์มึงมานี่
มันเราไม่หยุดเลยกูกูจะปิดไมค์มึงแล้วนะ
อืมยิงมาจากไหนวะ
Uy, yun ah.
ข้างหน้าพี่เห็นปะ
เฮ้ยผมโดนตรงไหนตัดวะ อ๋อโดน อีกอีกตัวหนึ่งยิง โห
โอ้โห
Saan ba hindi mo
โอ้โหแล้วตังกู ไม่นะ
kita ko na?
โดนตัวเสือกแจมเฉยเลยอ่ะ ไม่มีระดับด้วยใช่ปะ
Dami.
เดี๋ยวไปเรียกให้ เรื่องไหนเรียกบ้านนี้ปะพี่มาบ้านพี่อะ
Ah,
ได้ได้ กำลังไปหา ข้างบนข้างบนมากันแล้วพี่ แต่มาน้อยอยู่ ไปได้ไปได้ ขึ้นบนดีกว่า ภูเขาอะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวนึง
เห็นแล้วละ โดนเม็ดหนึ่ง สองเม็ด
โดน สามแล้วสามแล้ว นี่ตรงนี้ตัว
ตัว
ไป ผมไม่ตายว่ะวง
ข้างหลังยิงมา
Wicked sick!
Meron pa.
เฮ้ยถนน พี่
Ito yung tumatakbo.
สนาม
พี่พี่โดนตรงไหนยิงวะ
เกือบตายเฮีย
หาตัวที่ยิงพี่ไม่เจอเลย
ยู วี ยู วี
ข้างบนนี่เหรอเอ้ยนี่ไงหน้าผม หัวตายวะ
เอ้าเพื่อนโดนด้วย อุ้ย หู โดนหัวเลยอะ ไปเกิดใหม่ก็ได้วะ
Target data deleted.
เผื่อ ได้ป่ะพี่
ได้แล้วนะผมได้ศพผม airdrop ป่ะเดี๋ยวเรียกให้
ได้ได้
เอ้าไม่ต้องเรียกแม่งลงมาเอง <laughs> สัตว์อะไรวะ
เฮ้ย ลงข้างบนด้วย
Wala, wala akong ano.
ไปซัดมันเนื้อ ตรงกลางลานเลยอะพี่
เอากล่องก่อน
Enemy there.
เออโอเค เฮ้ย ได้กระสุนแล้ว
โดนอะไรยิงวะ
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นพี่
พี่ข้างหลังผมยิง
Heading to the target.
ฝั่งนู้นน่ะยิงมา นี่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 
อ๋อเห็น
ตายห่ามึง
Oh,
ใครมันเออวะ ข้างหน้า
Ito, may lumilipad ah.
ทำไมกระสุนมันเบี้ยวอ่ะ
Help me.
<chuckles> พี่มันกรี๊ดเลยอะพี่ตรงนั้นอะตรงนั้นมันมีคนพี่
<laughs>
ไหนวะพี่จีพี่จีข้างหลังมีตัวนะ
บ้านนู้น ข้างหน้าเรา
Ang pera ah. Money.
เอ้ย
Oh, ay puta, may naka...
เอ้าแล้วเพื่อนโดนอะไรข้างบนวะน่ะ
ไปจุบเพื่อนได้
ไหนวะ เห็นลอยลงมาตะกี้เนี่ย
Ayun.
เฮ้ยนี่
ไอ้ระเบิดไอ้บ้านหลังนี้มีตัวหนึ่งผมปาโดนระเบิด
นี่นี่นี่เข้าไปข้างในพี่
มาเขียวเหรอ
ใช่ใช่ข้างบนข้างบน
โอ้โหสองตัวเลยพี่ในบ้าน
ล้มล้มตายตาย ข้างในข้างในนู้นนู้น
โดนระเบิดพี่ในบ้าน
ข้างในข้างใน
ผมมองไม่เห็นที่อะไรเอ้าผมยิงโดนเลย
ข้างหน้านะบ้านนี้บ้านนี้ โอ้ยโอ้ยมันยิงมาโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไอ้บ้านหลังนั้นเหรอทำไมผมไม่เห็นโผล่มาอีกอะอ๋ออยู่ข้างนอกบ้านเห็นละ
ใช่ใช่ Weapon here.
กูเสี่ยงเลย รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลองอ่ะ
โอ้พี่หลังมีสามตัวพี่ช่วยผมด้วยผมตายว่ะ
เฮ้ย ไหนวะ ชุบชุบชุบ
บอกไม่ไหวว่ะ
ตังค์ไม่พอว่ะ
โดนยิงฟรีเลย
โคโค่
Baca bapak.
โคโค่เฮล
สวยพี่ชุบได้แล้วนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันลงมาโบกพี่เลย
เฮียนี่
ข้างล่างตรงนี้พี่
กูไปดิ เฮ้ยพี่เห็นละ มาปะ ไม่ผ่านกล้องวะ ไหน อุ้ยไม่ตายเฮีย
ที่ไหนที่ไหน
ข้างบนขวา
ชิวปะ
เฮ้ย
บนบ้านมันมีตัวหนึ่งอะพี่เห็นปะ
โดดมาละ อุ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮียอะไรของมึงอะ โอ้โห มันมาตอนไหนวะ
มันบินขึ้นมามันบินเร็วตัวเนี้ย
เอือ
มันทำอะไรอ่ะเพื่อนมัน <chuckles> มันทำอะไรมันวะ
<coughs> โอ้ my god.
เราทำกันดีที่สุดแล้วพี่ <chuckles> เราตั้งใจเล่นกันดีที่สุดแล้ว
I don't wanna love you when I'm faded. Faded. You're the picture perfect, you're my mind painted. And I don't wanna lose what we've got tonight. Baby, 'cause you